สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน ยังจำเพลงนี้ได้อยู่หรือเปล่าคะ เหงาเป็นไงก็เพิ่งรู้เมื่อตอนโดนเธอทิ้ง ไปไม่เป็นจริงๆนะเรา อาการไม่น่าไว้ใจ คิดจะลืมคนใจร้ายแต่มันก็ไม่หายหมุนทั้งหมุนก็ยังวุ่นวายลืมเธอไม่ได้สักทีว่าไง เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน คนช้ำจะได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ ไม่เจออาการอย่างฉัน หลับตาก็แล้วพอตื่นก็ฝัน เพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนั้นไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บอย่างฉันฉัน มาเหงาแทนกันดูไหม ข้างหลังว่าไง รูปที่เราเคยถ่ายไว้ใส่กล่องโยนมันทิ้ง ลืมนะลืมก็ลืมจะสิ่ง แต่มันก็ยังเสียดาย เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน คนช้ำที่ได้ยิน ยิ่งฟังยิ่งปวดใจว่าไง เพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนั้นไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บอย่างฉันฉัน มาเหงาแทนกันดูไหม Yeah, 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 yeah.
เฮ้ ทุกคน ได้แค่นี้เหรอ เจ็บนะไม่รู้ เอาไหม เธอปวดร้าวเมื่อเจ็บเมื่อฉันยังชอบช่วยลองไม่เหงาแทนกันดูไหม ในฝันที่ฉันยังเศร้าในฝันของฉัน ช่วยเหงาแทนกัน ได้ไหม สวัสดีค่ะ ว้าววันนี้มีอะไรแต่ใหม่ๆนะคะก็ ขอบคุณทุกคนในวันนี้นะคะที่มา คอนเสิร์ตวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์อาจจะเป็น วันใกล้ๆคล้ายวันเกิดแพงพอดีแล้วก็เหมือนเป็นการ meeting ไปเลยทีเดียวในเวลาเดียวกันนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพระแพงในวันนี้อาจจะมาจากต่างจังหวัดเด็กน้อยที่ติดสอบโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงที่ออกมาดีใจนะคะเมื่อปีที่แล้วจัดที่แถวรัชดาแต่เว้นมาประมาณเกือบสองปีแล้วไม่ได้จัดงานวันเกิดวันนี้ก็มีอะไรดีๆแพงก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายแต่ว่าแพงก็อย่างที่บอกว่าวันนี้แพงจะไม่เล่นเพลงหนักมากนะคะเล่นเพลงเบาๆให้ผู้สูงอายุได้ฟังกันสบายๆอะไรอย่างนั้นเฮ้ย คือตอนนี้ข้างหลังยังไม่เท่าไหร่แต่ข้างหน้าบวกกันแล้วสงสัยอายุพันปี อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ว่าค่ะแซวเฉยๆแซวเฉยๆอันนั้นนั่นนั่นนั่นมีเวลามาดู เอ เอฟ สี่ ด้วยเหรอจ๊ะ หลายๆคนนี่ไปอยู่ เอ เอฟ ห้าหกเจ็ดมาเรารู้เรารู้แต่เราซุ่มไว้ไว้กัดทีหลัง ไม่เป็นไรอ่ะเพลงต่อไปดีกว่าแพงมีเพลงช้าๆซึ้งๆเพลงนี้เนี่ยมีประวัติคือว่า สมัยตอน มัธยมประมาณมหนึ่งมสองเราจะมีวงดนตรีเล็กๆกับลุงนะคะแล้วแพงจะร้องเพลงนี้ทุกครั้งซึ่งแพงก็คิดถึงเพลงนี้มากๆแล้วก็แพงคิดว่าหลายๆคนคงชอบเพลงนี้นะคะลองฟังเพลงนี้ว่าแพงก็คิดถึงเหมือนกันอ่ะลองฟัง คุ้นไหมคะ ที่ผ่านมาไม่รู้คุณค่า ว่าเธอช่างแสนดีแค่ไหน ช่วงเวลาที่เคยมีเธอใกล้ไม่ได้ซึ้งตรึงใจ สักนิดเลย แต่ตอนนี้เป็นเพราะ อะไร หัวใจเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย จากใจที่เอาแต่ใช้ ไปกลับลงเอย ด้วยการคิดถึงเธอ ก็ตอนนั้นฉันเองไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่ ที่บอกเธอไปว่าไม่รักกัน ถึงวันหนึ่งที่เธอจากฉันไปใจเริ่มไว้วัน และรุ่มร้อน ยามเธอจากไปครั้งนั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่ เธอ อย่าโกรธเลยที่เคยทำร้ายใจ อภัยให้กันนะคน ดี เพิ่งเห็นเธอสำคัญก็ตอนนี้ฉันไม่อยาก ให้มันสายไป ก็ตอนนั้นฉันเองไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่ จะบอกเธอไปว่าไม่รักกันถึงวันหนึ่งที่เธอจากฉันไปใจเริ่มไว้วัน และรุ่มร้อน ยามเธอจากไปครั้งนั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเธอเหลือเกิน ขอดูมือสูงๆมาแล้วหมุนไปซ้ายขวานะคะ รอบสุดท้ายช่วยร้องหน่อยแล้ว ยามเธอจากไป ยามเธอจากไปครั้งนั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมาได้ ไหม เพราะยังเข้าใจว่าตอนนี้รักเธอเหลือเกิน รักเธอ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเรานะคะ คิดว่าคงถูกใจหลายๆคนนะเนี่ย Hey, yeah, yeah. คิดว่าทุกคนคงชอบกันนะคะยังมีหนึ่งเพลง เพลงนี้นี่สามปีแล้วค่ะเมื่อตอนออกมาจากบ้านแรกๆมีคนขอเรียกร้องเพลงเพลงนี้ขึ้นมาแต่ว่าแพงไม่ยอมร้องเพลงนี้ในวันนี้ก็เป็น วันดีๆที่แพงอยากร้องเพลงนี้ เพราะว่าทุกคนคงคิดถึงมากๆในวีคสุดท้าย วีคสุดท้ายที่แพงร้อง เป็นเพลงหนึ่งที่ ชอบมากๆนะคะเป็นเพลงของพี่โบสุนิตาคิดว่าทุกคนคงจำได้ว่าเพลงอะไรลองฟังดู ฉันอาจจะไม่น่าดู ฉันรู้ตัว ฉันอาจจะเพลอทั้งตัว เป็นแบบนี้ แต่หากเธอหันมามองเธอคงจะรู้ได้ดี ว่าเธอมีค่ากับฉันมากแค่ไหน ไม่ใช่เพียงแค่ไหลไว้ซบพิง แต่เธอคือที่พักพิงที่สุดท้าย ไม่ได้หวังเพื่อจะมา มาฝากหัวใจ แต่จะฝากชีวิตไว้ กับเธอ โปรดอย่ามองว่าฉัน เป็นคนน่ารำคา น อยากกลับคืนที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่อาการไขว่คว้า ของคนที่เหงา ใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้าย ไว้ที่เธอ จำได้ไหม ฉันอาจจะใกล้ชิดเธอ จนมากไป เธออาจจะหนีฉันไป ในสักวัน มันทำให้ฉันยิ่งกลัว กลัวเธอไม่รู้ใจกัน ว่าเธอมีค่ากับฉันมากแค่ไหน ไม่ใช่เพียงแค่ไหลไว้ซบอิง แต่เธอคือที่พักพิงที่สุดท้าย ไม่ได้หวังเพื่อจะมา มาฝากหัวใจ แต่จะฝากชีวิตไว้ กับเธอ โปรดอย่ามองว่าฉัน เป็นคนน่ารำคาญ อยาก ที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่การไขว่คว้า ของคนที่เหงา ใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้าย ไว้ที่เธอ ไม่ได้หวังเพื่อจะมา มาฝากหัวใจ แต่จะฝากชีวิตไว้ กับเธอ โปรดอย่ามองว่าฉัน เหมือนคนน่ารำคาญ อยากโปรดคืนที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่การไขว่คว้า ของคนที่เหงา ใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้าย โปรดอย่ามองว่าฉัน เหมือนคนน่ารำคาญ อยากโปรดคืนที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่การไขว่คว้า ของคนที่เหงา ใจ ไว้จะฝากความรักครั้งสุดท้าย ไว้ที่ เธอ ขอบคุณค่ะ